สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละนะว่าพฤติกรรมการอยู่บ้านอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตอยู่กันอยู่สองคนอ่ะบีมันมีอะไรบ้างเรื่องแรกที่ผมจะพูดคนรู้ไหมว่าบีอ่ะมันไม่ค่อยอาบน้ำเว้ย เป็น แล้วบ่อยมากไม่อาบน้ำเป็นบ่อยมากเออ
ใคร
อะไร
ใครไม่อาบน้
พี่พูดถึงพี่ พี่พูดถึงพี่บอกเนี่ยเป็นบ่อย รู้ใช่ไหมว่าเนี่ย จัดฟันมาปัญหาหนึ่งของการนอนก็คือเฮ้ยคุณนอนอ่ะคุณนอนคุณนอนอยู่อย่างเงี้ยเวลาคุณหลับคุณไม่รู้ตัวหรอกบางทีผมไม่อยากจะเอากล้องถ่ายรูปถ่ายไว้มากเลยนะนอนอยู่อย่างเงี้ย
ำพี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วน่าเกลียดพี่โน้ต
เนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมโน แอ๊ค สะเด็ด Channel เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าคลิปแกล้งมันก็ไม่เชิงนะครับคงไม่ใช่คลิปแกล้งหรอกมันจะเป็นเหมือนการแบบแชร์ประสบการณ์มากกว่าก็โดยเฉพาะสุภาพบุรุษที่แบบ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งนะครับก็จะจะมามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังดีกว่านะครับสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นพฤติกรรมของไอ้บีนะครับเวลาบีมันอยู่บ้านนะครับเพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็ไม่เคยเห็นหรอกนอกจากผมอะไรเงี้ยผมก็จะมาเล่ามาแชร์พฤติกรรมบีแล้วกันนะเรียกได้ว่ามาเผาไอ้บีนั่นแหละทุกคนเออก็สุดจะทนนะทุกคนนะอยู่บ้านก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละนะว่าพฤติกรรมการอยู่บ้านอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตอยู่กันอยู่สองคนอ่ะบีมันมีอะไรบ้างถ้าแฟนท่านใดนะครับนะถูกใจหรือว่า เฮ้ยมันเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกับที่ผมเล่าเลยแท็กแฟนแชร์ให้รู้กันไปเลยว่าผู้ชายอย่างเรานะก็มีความคิดที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยเออก่อนจะไปชมคลิปนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง แอ๊ค สะเด็ด ด้วยใครอยากรู้มาฟังผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยรู้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเริ่มเรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องที่ผมอยากจะพูดนะครับถามว่ามันมีเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะแต่ผมจะเอาเรื่องที่แบบว่าวีรกรรมที่แบบแปลกๆอ่ะของไอบีอ่ะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับผมทุกคนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าเฮ้ยแฟนใครเป็นแบบเนี้ยมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เราคนเดียวนะหรืออาจจะไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะเรื่องแรกที่ผมจะพูดคนรู้ไหมว่าไอบีอ่ะมันไม่ค่อยอาบน้ำเว้ย
Okay.
พูดถึงอาบน้ำตอนเย็นนะตอนแบบก่อนนอนอะไรเงี้ยก็คือแบบ มันตื่นมาก็ผมกับบีอ่ะก็คือเป็นคนทำงานกลางคืนเงี้ยทำงานดึกอะไรเงี้ยใช่ปะก็จะนอนดึกนิดนึงอะไรเงี้ยตื่นมาก็คือแบบบ่ายแล้วอะไรเงี้ยเที่ยงบ่ายแล้วก็คือตื่นเสร็จปุ๊บก็จะอาบน้ำกันก่อนจะออกไปหาอะไรกินอ่ะก็คือก็จะอาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยกันปกติพอเสร็จธุระจากเรื่องการกินข้าวนอกบ้านหรือว่ากิจกรรมนอกบ้านแล้วก็จะกลับมาบ้านกันกลับมาบ้านเราก็จะทำงานบีก็จะแบบรีวิวอะไรเงี้ยคือปกติขายของออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ผมกลับมาก็คือผมก็จะมานั่งตัดคลิปอะไรเงี้ยก็คือมานั่งตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราสองคนก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ปกตินะสำหรับผมนะถ้าวันไหนมันดึกมากๆมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยจะมีอารมณ์ที่แบบไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนอย่างเดียวพฤติกรรมเนี้ยบีเป็นโคตรบ่อยก็คือแบบไม่ค่อยอาบน้ำก่อนนอนก็คือแบบเข้าใจอารมณ์ไหมคือทำงานดึกแล้วมันเหนื่อยก็คือแบบอยากนอนอย่างเดียวอ่ะก็คือแบบเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำปุ๊บล้างหน้าล้างหน้าเสร็จปุ๊บนอนคือเป็นอย่างนี้แล้วเป็นบ่อยมากเมื่อก่อนอ่ะผมยอมรับนะตอนที่แบบผมเล่นดนตรีอ่ะแบบกลับมาแบบดึกๆเลยอ่ะตีหนึ่งตีสองเลยนะกว่าจะถึงบ้านอ่ะยอมรับเลยผมก็เป็นแบบว่าล้างหน้าอย่างเดียวคือนอนเลยสาเหตุที่ที่มันสามารถนอนได้โดยแบบที่เราไม่ต้องอาบน้ำก็คือแบบมันเปิดแอร์ไงทุกคนแอร์มันเย็นมากอะไรเงี้ย ก็คือแบบ
อืม ถ่ายคลิปอะไร
ฮะ
ถ่ายคลิปอะไร
เปล่า แล้วไปไหนมาเนี่ย
นั่นแม่
ไปทำอะไรมา
ถ่ายคลิปอะไร
ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยแหละพี่อ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูมันเป็นคลิปที่พี่อยากจะทำเฉย
ไม่เห็นรู้เรื่อง
ๆตกใจเลยแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ยเข้ามาไม่เคาะประตูก่อนวะ
เอ้า แล้วหนูต้องหนูอยู่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ได้ไหมเนี่ย
เอาไงดีวะ
ฮะ
อยากอยู่ไหมล่ะก็พี่ถ่ายคลิปเออเนี่ยคนก็ถามมาแบบเรื่องผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยปลูกผมมาอะไรเงี้ยก็คือแบบจะมาให้คำปรึกษาเห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นชวนหนูถ่ายด้วยล่ะ
อ้าวก็มันเป็นคลิปพี่ มันเป็นคลิปพี่พี่เป็นคนปลูก
แล้วหนูนั่งนั่งได้ไหมหนูจะตัดกางเกง
ฮะ
หนูนั่งอยู่ด้วยได้ไหมจะตัดกางเกง
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกไปบ้านแม่
ก็ไปนั่งบ้านแม่มาแล้วหนังมันจบแล้ว
เหรออ่ะอยากนั่งก็นั่ง
แค่พูดเฉยๆไม่เหรอ
เออ
อืม เอากางเกงมาตัด
เอาไงต่อดีวะ ทุกคน ผมเอาไงต่อดีอ่ะผมผมพูดไปถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้
เรื่องผมเหรอ
ไอ้บีมันเข้ามาขัดจังหวะผมพอดีเลย
เรื่องผมเนี้ย
เออเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้แล้วกัน
ให้หนูช่วยพูดไหมอะ
ช่วยพูดเรื่อง
เรื่องผมอะ
หนูรู้เหรอ
อ่ะหนูพาหนูไปเป็นเพื่อนพี่หนูพาพี่ไปทำทำไมจะไม่รู้
อืม เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะทุกคนเรื่องผมใช่ไหม ก็คือนั่นแหละประสบการณ์การปลูกผมนะ เนี่ยอันนี้ที่ผมปลูกมาก็ได้ประมาณหกเดือน ห้าหก เดือนแล้วจำไม่ได้ประมาณนี้แหละก็คือมันก็เริ่มขึ้นนะมันก็เริ่มขึ้นบ้างเหลือแค่ว่าความหนาของเส้นผมนะที่มันจะต้องรออีกสักนิดนึงนะครับคุณหมอบอกว่าประมาณแปดเดือน ถึงจะเต็มนะครับผมได้หกเดือนเองก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ จบเลย อ่ะก็คือเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ว่าด้วยเรื่องการเอ่อไม่อาบน้ำของคนนะครับที่ผมพูดไว้ก็คือ นั่นแหละทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมก็คือแบบ อารมณ์อะผมเคยเป็นเว้ยเลยแบบว่าทำงานมาเลิกร้องเพลงจากผับมาประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยคือแบบผมก็จะล้างหน้าเลยล้างหน้าเสร็จปุ๊บผมก็จะนอนทำไมเราถึงนอนได้ทุกคนเพราะว่าเราเปิดแอร์แอร์มันเย็นมากมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรานอนได้เราไม่ระคายเคืองตัวเป็นเหมือนกัน
อันนี้เกี่ยวอะไรกับเรื่องผม
นะครับ นะก็พี่พูดค้างอยู่ก็คือเป็นเหมือนกันนะ เป็นเหมือนกันก็คือถ้าเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่อาบน้ำ ก็คือจะไม่อาบน้ำนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องเนี้ยอยากจะถามทุกคนด้วยนะครับใครเป็นแบบนี้คอมเมนต์กันมาได้คือทำงานมาเหนื่อยคือเราอาบแล้วอ่ะคืออาบตั้งแต่เที่ยงแต่บ่ายแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่แบบว่ามันมีเหงื่อเหงื่อมันออกอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนั้นก็คือล้างหน้านอน เป็น แล้วบ่อยมากทุกคนเป็นบ่อยมากเลยนะนี่แหละคือ พฤติกรรมที่ผมอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าเนี่ยไม่อาบน้ำเป็นบ่อยมากเออ
ใคร
อะไร
ใครไม่อาบน้
พี่พูดถึงพี่ พี่พูดถึงพี่บอกเนี่ยเป็นบ่อย และอีกเรื่องนึงทุกคนอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาพูดเลยก็คือปัญหา เรื่องการหาเรื่องการนอนเนี่ยสำคัญมากท่านใดคนไหนมีแฟนคนไหนที่แบบชอบนอนกรนนอนอะไรอย่างงี้ไหมซึ่งเราไม่รู้ตัวเองหรอกใช่ไหมว่าเราจะนอนกรนหรือว่าอะไรคือคนข้างๆอ่ะจะรู้เว้ยแล้วพอเราเตือนปุ๊บอะไรปุ๊บแม่งไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่ากรน
ำอันนี้ไม่ใช่แหละ
คือแบบ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องผมแล้ว
บอกแล้ว
อันนี้คุยเรื่องอะไร
ฮะ พี่พูดเรื่องพี่อยู่บอกว่าเออเนี่ยพี่อ่ะหนูว่าเตือนพี่แล้ว
เตือนเรื่อง
แล้ว เรื่องนอนกรนแต่พี่ไม่ยอมรับว่าพี่กรนใช่ป่ะเออ
ไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็หนูละ
อ้าว
อันนี้พูดถึงเรื่องหนูเหรอ
พี่จะมาพูดเรื่องหนูได้ไงจะมาเออมาเผาแฟนตัวเองบ้าบออีกเรื่องนึงทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเนี่ย จัดฟันมาปัญหาหนึ่งของการนอนก็คือเฮ้ยคุณนอนอ่ะคุณนอนคุณนอนอยู่อย่างเงี้ยเวลาคุณหลับคุณไม่รู้ตัวหรอกบางทีผมไม่อยากจะเอากล้องถ่ายรูปถ่ายไว้มากเลยนะนอนอยู่อย่างเงี้ย
พี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วน่าเกลียดพี่โน้ต
เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยปากอะ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อยู่อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ทุกคน คือแบบเออเราก็ไม่อยากจะรบกวนเฮ้ยแต่เสียงอะคือเราเป็นคนนอนที่หลังอะนอนก่อนอะเออแล้วแบบว่า
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เสียงดังอะแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบไปปลุกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็กลัวแบบ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เออคนกำลังนอนไม่อยากจะขัดขวางอะไรคือเราก็ต้องยอมคือต้องอดทนแบบฟังอะแล้วก็หลับไปเองอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็น
อันนี้พูดไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแหละ
เนี่ย เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของของทุกคนนะเว้ยที่ทุกคนไม่เคยรู้อะแล้วผมอยากจะมาระบายกับทุกคนมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่า
นะ แต่ใครเนี่ยแฟนใครเป็นแบบเนี้ยทุกคนคอมเมนต์กันมาได้นะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันมันมีไหมแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกทุกคนแบบเจออะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะทุกคนแบบส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่า
อย่า อันนี้คือคลิปอะไรเนี่ย
ปัญหา ปัญหาการใช้ชีวิตอยู่บ้านอะเราเราเจอแฟนเราเป็นแบบเนี้ยเราเป็นยังไงแล้วเราเคยเจอแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้เหมือนกันนะ
ใครให้ลงอ่ะหนูไม่ให้ลงอ่ะคลิปเนี้ย
อะไรพี่ไม่ได้พูดถึงหนูเลยก็
หนูไม่ให้ลง
คือแบบเออเราก็สาบอกแหละว่าบีมันไม่อยู่บ้านใช่ปะมันอยู่บ้านแม่แล้วอยู่ดีแม่งเดินเข้ามาเฉยเลยคือคนกำลังพูดอ่ะคือคนมันแบบเข้าใจอารมณ์ว่าคนถ่ายไปแล้วอ่ะคนถ่ายไปแล้วถ่ายอยู่อ่ะแล้วมามาแบบเนี้ยคือผมก็จะให้มันออกไปข้างนอกมันก็ไม่ใช่อะไรป่ะผมอาจจะทำคลิปแกล้งไอบีก็ได้ถ้ามันเห็นผมอยู่แบบอยู่หน้ากล้องเนี่ยมันก็ต้องระแวงแหละมันก็ต้องรู้แล้วว่าผมจะแกล้งมันแต่เงี้ยผมก็ต้องยอมให้มันมานั่งแบบเนี้ยแล้วผมก็ต้องพูดมัน
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะพูดพูดเรื่องจริงด้วยอย่าพูดเอาพูดเอาพูดเอาเรื่องเล่นๆมาพูด
มันอาจจะดูแบบ เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ไม่ต้องพูดไม่มีใครถาม
ก็ไม่มีใครถามแต่พี่อยากจะบอกไงเออทุกคนแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยบีมันน่ารักอะไรเงี้ยคืออันนี้ยอมรับว่าน่ารักว่าอะไรจริงๆแต่พฤติกรรมการอยู่บ้านที่แบบทุกคนไม่เคยรู้แล้วผมรู้คนเดียว
พี่พูดความจริงดีอ่ะพูดอย่างนี
แล้วผ้มรู้คนเดียวนะทุกคนสองเรื่องสามเรื่องหลักๆมีประมาณนี้แหละ นะ ก็คือเรื่องแรกเรื่องที่ผมพูดไปคือ
เรื่องอะไร
เรื่องไม่ค่อยอาบน้ำ
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงหนูอาบ
อันเนี้ย พี่พูดจริง
พี่แหละไม่อาบน้ำ
พี่พูดจริงแล้วพี่ก็
ไม่หนูพูดจริงทุกคนหนูอาบน้ำแต่พี่โน้ตไม่อาบน้ำพี่โน้ตอย่ามาพูดอย่างนี้
เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แหละ
อย่าพูดอย่าเขารู้
<laughs> เออเพราะมันแชร์เป็นการแชร์ประสบการณ์ไงก็พี่ก็อยากรู้ว่าเออแฟนของคู่อื่นอ่ะมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
บางครั้งมันก็เหนื่อยไง
เห็นไหมผมพูดถูกว่าตรงไหมตรงปะก็คือแบบเออ ก็คือแบบ
อย่า
ทำงานแบบทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยก็คือแบบมันดึกมากแล้วก็คือมันง่วงแล้วพอง่วงเสร็จปุ๊บมันก็อยากจะนอนแล้วคราวนี้ก็แบบมันจะไม่มีอารมณ์ที่แบบเฮ้ยอยากจะมาอาบน้ำอะไรเงี้ย
อย่างมันก็มันเหนื่อยอ่ะ
ก็คือแบบมันก็อยากนอนอ่ะคือเข้าใจนะเราเข้าใจนะณจุดๆเนี้ยคือแม่งบ่อยไงเราก็แบบ
ไม่ไหว เฮ
อัน้นี้
ย
พูดความจริง
หยุดพูดเรื่องนี้ดิเปลี่ยนเรื่อง
อุ้ย ยอมรับความจริง
ไม่โอ้
บ่อยอ่ะคือ <laughs> ก็คือบ่อยอะไร
ไม
เออ่
ไม่ บ่อย
ไม่บ่อย
<laughs>
อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง
โอ๊ยไม่เอา
น่ะเห็นไหมไม่กล้าตอบแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงผมกล้าพูดอยู่แล้ว
ตัดใครตัดคลิปนี้ตัดออกด้วย
เดี๋ยวพี่ตัดเองคลิปเนี้ย
ไม่เอาหนูไม่เอา
เออ เออแล้วก็เรื่องที่สองดัดฟันมา
ทำไม
มีกระแสบอกว่าให้บีดัดฟันบีก็ไปดัด ทุกคนมันก็อยากดัดเออก็อยากจะรู้ว่าตัวเองน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ปัญหาอยู่ในช่วงระหว่างของการดัดฟันกินอะไรไม่ค่อยถนัดใช่ไหมก็จะอาจจะติดเหล็กติดอะไรเงี้ยเศษอาหารอะไรก็เข้าไปติดเหล็กลำบากในการใช้ชีวิตมานิดนึงในเรื่องของการนอนอีกเหมือนกันก็จะนอนอยู่เงี้ย อยู่เงี้ย
พี่โน้ตทำน่าเกลียดเกินไปแล้วทำน่าเกลียดเกินไป ไม่ได้ทำน่าเกลียดขนาดนั้น
คือ ทุกคน คนใครมีแฟนนอนกรนไหมคือแบบแม่งผมเจอโคตรบ่อยอ่ะเออ
มันเป็นทุกคนบางคนแบบเหนื่อยงานเขาก็กล
แล้วแบบแล้ว แล้วหลับก่อนทุกวันอ่ะแล้วผมก็ต้องมาเจอแบบเนี้ยทุกวันอ่ะถามว่ามันแบบมันจะพูดว่าอะไร
คือรำคาญเหรอ
มันไม่ได้รำคาญถามว่าแบบเรารังเกียจหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่
เออรังเกียจเหรอ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นการรังเกียจถ้ารังเกียจก็คือแบบพูดแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือให้
อันเนี้ยมันไม่ใช่การแชร์ประสบการณ์มันเป็นการเผาเมียตัวเอง
ให้กับเพื่อนๆฟังว่า เออเนี่ย <laughs> เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยบีก็จะเป็นประมาณนี้นะ
นี่ลืมชั่วชิบหาย
อะไรก็คือแบบผมที่ผมมาพูดน่ะก็ไม่ใช่ว่าจะมาพูดว่าเฮ้ยรังเกียจแฟนหรอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนดีพี่ไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่รัง ผมไม่ได้รังเกียจไอ้บีแต่คือแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสมมุติว่าคลิปเนี้ยปล่อยออกไปแล้วบีมันก็อาจจะแบบพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวขึ้นมานิดนึง
ไม่เอา อ่ะ
<laughs> ปรับปรุงตัวขึ้นมานิดนึงอาจจะแบบอาบบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยถึงแต่บีอาบน้ำทุกวันนะอาบอาบทุกวันวันละรอบ
เอ้ยน้อ
วันละรอบจริงๆถ้าวันไหนสองรอบนี่คือแบบคือวันนั้นอะต้องแบบ
ง
มีเหงื่อมีอะไรแบบไปเจออะไรร้อนๆมาแต่ถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ยคืออย่ามึงอย่าฝันเลยว่ามึงจะอาบอะไรเงี้ยนึก
โอ้ย
คือแบบถ้าอยู่บ้านนะบอกเลยมันได้พูดกับน้ำเลยมันไปพูดกับน้ำในห้องน้ำเลยมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้โดนตัวกู <laughs> มันได้พูดกับ
อย่าพูดดี
มันได้พูดกับน้ำในห้องน้ำแบบเนี้ยบอก
ไม่
มึงอย่ามึงมึงอย่าคิดนะ
อยาก ไม่อยาก
<laughs> มึงอย่าคิดนะ
อย่า
ว่ามึงจะได้โดนตัวกูอ่ะว่ามึงอย่าคิดนะว่ามึงจะได้สัมผัสตัวกู
อย่า ไม่เอาไม่ต้องพูดเรื่องนี้
อุ้ยคือคนอะไรวะไปพูดกับน้ำแบบเนี้ยทุกคนเออแล้วเรื่องเนี้ย
หนูพูดเล่นหนูพูดเล่นเล่น
นะ <laughs> เนี่ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์สนุกสนุกให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับก็ประมาณนี้ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละของการใช้ชีวิตนะครับถ้ามันไม่ได้เออไม่ได้ตัวเหนียวหรือว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรจากเราอยู่บ้านปกติเรายังไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยใช่ปะก็มันก็มีผมก็
ไม่เอาจริงๆอ่ะ มีทุกคนเนี่ยบางคนทำงานมาเหนื่อยๆก็เผลอหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่อันเนี้ยคือตั้งใจ
ไม่ใช่หนูไม่ได้
<laughs> อันนี้มันไม่ได้เผลอหลับก็คือแบบตั้งใจแหละ
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูเผลอหลับเพราะว่าหนูเหนื่อย
ก็คือ ก็คือเนี่ยมันเป็นเรื่องผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าผมก็เคยเป็นแต่เนี้ยผมพัฒนาปรับปรุงตัวแล้วผมอาบตลอด
อันนี้คือพูดจะเอาอะไรเนี่ยพูดเรื่องอะไร
อะไรเงี้ยใครมีแฟนแบบพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้นะก็ส่งคอมเมนต์มามาแชร์ประสบการณ์กันได้ว่าเฮ้ยแฟนแฟนแฟนผมก็เป็นครับแฟนหนูก็เป็นค่ะแบบเนี้ยคือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ส่งมาเขาพูดคุยกันได้นะครับ
อะไรเนี่ย
<laughs> มีเท่านี้แหละที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะพฤติกรรมของไอบี
พูดไปพูดเป็นเรื่องอะไรบ้าง
ที่ทุกคนอยากรู้
พี่พูดเรื่องอะไรไปบ้าง
ก็เรื่องที่พูดเรื่องจริงอะแหละก็คือเรื่องอาบน้ำเนี่ยหลักๆเรื่องอาบน้ำ
เรื่องอะไร
เรื่องอ่านอนกรนจัดฟันมาแล้วนอนกรนแล้วก็ทำปากเหวอเหวอเอออย่างหนึ่งทำปากเหวอไม่พอเว้ย น้ำลายไหลอีกเต็มคาบขอบปากไปหมดหมอนหมอนเหมือนเปียกไปหมดทุกคน <laughs> น้ำลายอีกทุกคนน้ำลายคือมันดัดฟันมาคือเข้าใจผมเข้าใจเลยนะมัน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 ใช้ชีวิตลำบากนิดนึงนอนน้ำลายยืดอะไรเงี้ย
โอ๊ย หยุด หยุดถ่ายดิพี่โรส
เออ <laughs>
ไม่เอา มันน่าเกลียด
เออส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แอ๊ค สะเด็ด ด้วยนะครับผมถ้ามันมีพฤติกรรมแปลกๆอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะก็ที่มีอยู่ที่ผมเจอมาก็คร่าวๆก็ประมาณนี้
ไม่คนดูเขาไม่ชอบหรอกคนดูคนดูน้อยหนูจะลบออก
คนดูชอบเชื่อพี่ดิ
คนดูไม่ชอบ
คนดูเขาอยากรู้ว่าพฤติกรรมที่เขาไม่เคยเห็น
ไม่เขาไม่อยากรู้
ว่ามันพฤติกรรมของบีอ่ะที่คนอื่นไม่เคยเห็นอ่ะทุกคนอยากรู้ว่าเป็นอย่างนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคน
เขาไม่อยากรู้แล้วคนดูน้อยหนูจะลบออก
สิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมพูดมันคือเรื่องจริงนะ
ไม่จริง
ถามว่าสกปรกมากไหมไม่ไม่ได้สกปรกอะไรหรอกแค่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่านั้นเอง
โอ้ยไม่ต้องย้ำไม่ต้องขยี้ได้ไหม
นะก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวมีประสบการณ์อะไรที่แบบแปลกๆนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีก
แหม่ของพี่ก็เยอะ
ของพี่ไม่มี
โอ้โหเยอะไปหมด
ไม่มีหรอกพี่อะ
เยอะไปหมด
ทุกคนคลิปนี้พอแค่นี้นะครับไม่น่าเดินเข้ามาเลยจริงแม่งกำลังเผาเลยแล้วแบบ
อ้าวก็พูดดิแน่จริงก็พูดดิเออ
เออไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละที่จะพูดอะ เซ็งเลยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องหน่อย
ทุกคนไม่ใช่เรื่องจริง